โครงการ ธีออส-2 นะคะ เป็นโครงการที่มีดาวเทียมด้วยกันนะคะ ทั้งหมด สอง ดวงนะคะเป็นดาวเทียมสำหรับสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะคะของประเทศไทย
อือฮึ
แรกเริ่มเลยเนี่ยมีการส่งบุคลากรไปเรียนรู้นะคะก็คือทั้งเริ่มประกอบทดสอบดาวเทียมทั้งหมดนะคะในต่างประเทศก็คือเป็นการเรียนรู้และทดสอบไปด้วย
อือฮึ อืม ประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในไหนไม่ใช่หนึ่งในตองอูแล้วพอตองอูมันอยู่แถวเนี้ย
ใช่ค่ะ หนึ่งในอาเซียนค่ะก็คือ
ตองอูอยู่แถวไหนรู้ปะไม่รู้
<laughs> ค่ะ
ครับวันนี้มองโลกมองเกษตรนะครับมาอยู่กับคุณปริพัฒน์ไพรัตน์นะครับก็เป็นวิศวะดาวเทียมนะครับวิศวะดาวเทียมแรกๆเลยของของเมืองไทยนะครับแล้วก็เราจะเรียกคุณซูเปอร์แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
คุณซูเปอร์วันนี้เนี่ยเราอยากจะมาแนะนำเรื่องโครงการ ธีออส-2 จริงๆโครงการ ธีออส-2 คืออะไรครับช่วยอธิบายนิดนึง
โครงการ ธีออส-2 นะคะ เป็นโครงการที่มีดาวเทียมด้วยกันนะคะ ทั้งหมด สอง ดวงนะคะเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะคะของประเทศไทย
อือฮึ
ดวงหลักเนี่ยจะเป็น ธีออส-2 นะคะ ก็จะเห็นนะคะขนาดเท่ากับโมเดลด้านหลังเลยนะคะจะเป็นดาวเทียมที่มีความละเอียดสูงใช่ค่ะ
อ่าอยู่สีเหลืองๆนี้เลยนะเท่านี่ นี่คือ เท่าตัวจริง
ไซส์ประมาณไซส์โจจริงค่ะ
อ่า
หนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะเป็นดาวเทียมที่มีความละเอียดสูงนะคะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ส่วนดาวเทียมอีกดวงหนึ่งนะคะ จะเป็น ธีออส สอง เอ นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของ ธีออส สอง เอ เนี่ยจะอยู่ที่การสร้างกำลังคนนะคะ รวมถึงสร้าง ecosystem ในประเทศไทยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วโครงการ ธีออส-2 เนี่ยมีดาวเทียมสองดวง
ใช่ค่ะ
มี มีดวงเขาเรียก ธีออส-2 ซึ่งสร้างตอนนี้คือสร้างอยู่ที่ฝรั่งเศส
ใช่ค่ะดวงหลักดวงนั้น ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ธีออส สอง เอ เนี่ยสร้างที่อังกฤษ
อังกฤษค่ะ
นะแต่ว่าพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเรานำกลับ
มา
นำมาที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะนำกลับมาทดสอบที่ประเทศไทยค่ะ
อ่า อ่าจริงๆการนำมาทดสอบเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะเราต้องสร้างเขาเรียก ecosystem หรือเป็นเขาเรียกบรรยากาศหรือว่าเป็นเขาเรียกสภาพจำลองอะไรของเขาก็แล้วแต่ที่ให้เหมาะสมสภาพที่เหมาะสมก็คือเรามีการสร้าง คลีนรูม ที่เรียกว่า clean room ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คืออะไร clean room
Clean Room นะคะ Clean Room ก็คือเป็นห้องปฏิบัติการนะคะ ที่มีการควบคุมความสะอาดนะคะแล้วก็อุณหภูมิความชื้นทั้งหมดเลยนะคะ
อือฮึ
ก็คือ
ระดับประมาณผ่าตัดคือไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเข้ามาได้เลยอ่า
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
เราคุยกันเรื่อง ธีออส-2 ก่อนว่าจริงๆแล้วเรามี ธีออส-1 เนาะอยู่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับจริงๆว่า
อยู่ในประเทศ
ธีออส-1 เนี่ยอายุการใช้งานจริงของดาวเทียม ธีออส-1
มีอายุการใช้งาน ห้า ปีแต่ปัจจุบันนะคะยังใช้งานได้อยู่
ห้าปีแต่จริงๆนี่ใช้ไปแล้วเท่าไหร่
สิบสี่ ปีค่ะกำลังจะสิบห้า
สิบสี่ปี
ปีค่ะ
เราเขาเรียกเกินเกินคุ้มมาประมาณ เก้า ปีแล้วนะก็ยัง
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นก็เลยเป็นที่มาสาเหตุว่าทำไมต้องมีโครงการ ธีออสสองเนาะ
ที่ว่าสองใช่ค่ะอาจารย์
พอพูดถึงโครงการดาวเทียมเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับไอโครงการเนี่ย
จริงๆเป็นหลักพันล้านค่ะในโครงการนี้
หลักพันล้าน ก็ประมาณสัก หกพัน กว่าล้านประมาณคร่าวๆนะก็ประมาณเจ็ดพัน
ใช่ค่ะ ประมาณหกเจ็ดพันล้าน
ล้าน
แต่ว่า
มันมีอะไรบ้างไอโครงการ
ค่ะก็ในในโครงการเนี่ยค่ะ
เจ็ดพันล้านเนี่ย
คือนอกจากจะมีดาวเทียมสองดวงแล้วนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันนะคะ
อือฮึ
ที่เรียกว่า AIP นะคะ
อืม อือฮึ
ซึ่ง สำหรับ AIP เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่มาตอบโจทย์นะคะ ในการใช้งานทางจริงๆหลักๆในในประเทศเนี่ยมี
อือฮึ
หก ด้านด้วยกันนะคะยกตัวอย่างเช่นการจัดการผังเมืองนะคะ
อือฮึ
ทรัพยากรเกษตรนะคะ
อือฮึ เขาเรียกมีแอปพลิเคชันมีซอฟต์แวร์ที่มาพร้อมใช้เลย
จริงๆมันเป็น applicable intelligent policy
อ่าโอ้โหภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เป็นลึกไปกว่านั้นอีกอะค่ะ ก็ คือคือหมายถึงว่าคือไม่ใช่แค่นำข้อมูลมาใช้อย่างเดียวจริงๆ ก็คือจะเป็นระบบที่สามารถประมวลผลวิเคราะห์เพื่อเสนอแนวทางว่าจะทำบริหารจัดการยังไงต่อในระดับ
อืม อ่า
policy เลยค่ะ
โอเคแล้วที่สำคัญจริงๆไม่ใช่เราแค่อุปกรณ์หรืออะไรนะจริงๆเราเป็นการสร้างคนด้วยเนาะเป็นโครงการสร้างคนสำหรับเตรียมพร้อมนักวิทยาศาสตร์ไทยทางด้านอวกาศหรือทางด้านดาวเทียมเลยนี่คือสร้างยังไงตอนนี้
ใช่ค่ะ ณตอนนี้ที่ดำเนินการไปแล้วนะคะมีด้วยกันสองเฟสก็คือแรกเริ่มเลยเนี่ยมีการส่งบุคลากรไป
อือฮึ
เรียนรู้นะคะก็คือทั้งเริ่มประกอบทดสอบดาวเทียมทั้งหมดนะคะในต่างประเทศก็คือเป็นการเรียนรู้และทดสอบไปด้วยทีนี้กลับมาเนี่ยในทีมวิศวกรเนี่ยทั้งหมด
อือฮึ อืม อืม ครับ
ยี่สิบสอง คนเนี่ยก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับทีมวิศวกรรุ่นที่สอง
อ่า
ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จไปเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะทั้งหมดอีกสามสิบ
อืมเดี๋ยวขอเรียกคุณซูเปอร์เนี่ยเป็นทีมแรกเลยนะใช่ไหมอ่าเขาเรียกว่าวิศวกรดาวเทียมทีมแรกๆของไทย
กว่าท่าน ซูเปอร์ ใช่ค่ะเป็นทีมแรก อ่าใช่ค่ะ เฟสนี้อาจจะเป็น
อืม
จุดเริ่มต้นแต่ว่าทีมวิศวกรจริงๆในการจะสร้างดาวเทียมสักดวงหนึ่งจริงๆนะคะต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถค่อนข้างเยอะมาก
อือฮึ อืม เพราะสมัยก่อนเนี่ยพอเราจะสร้างดาวเทียมเราต้องไปเขาเรียกไปขอเขาทำไปอะไรยุ่งยากอ่า
ไป ก็เราจริงๆเราต้องบอกว่าเราซื้อทั้งหมดเลยมานะจากต่างประเทศแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย
อ่า อ่า แต่อนาคตอนาคตเรา ธีออส สาม หรือ ธีออส สี่ เราสามารถสร้างเองได้คิดว่าประมาณนั้นเลย
อ่า
นี่คือเป้าหมาย
สร้างเองได้ในไทยใช่ค่ะ
อ่าสร้างเองได้ในไทยแน่นอน
ค่ะ
นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์
ได้ค่ะ
เขาเรียกว่าที่เรานำเข้ามาในคลีนรูมมีอะไรบ้างจริงๆนี่คือเป็นจำลองเนาะ
เป็นค่ะเป็นโมเดลจำลอง
อ่าขนาด จริงจะใหญ่กว่านี้เยอะเดี๋ยวเราลองดูแต่ละตัวเลยเป็นยังไงครับ
ค่ะ ในเครื่องแรกนะคะจะเป็น thermal vacuum นะคะก็จริงๆเป็นเครื่องทดสอบนะคะที่ทดสอบนอกจากจะเป็นอุณหภูมิแล้วนะคะก็จะมีการ vacuum เอาอากาศออกนะคะก็คือเป็น
ทำให้เป็นสุญญากาศ
ใช่ค่ะเป็นสุญญากาศค่ะจำลองสภาวะที่อยู่ในสุญญากาศจริงๆค่ะ
อ่า พอว่าดาวเทียมถ้าไปในสุญญากาศจริงๆแล้วมีอุณหภูมิสูงต่ำมากๆที่เป็นลบลบเยอะๆลบเท่าไหร่นะได้ถึงลบ
ใช่ค่ะ จริงๆเป็นลบหลักเป็นหนึ่งเคลวินเลย แต่ทีนี้สำหรับดาวเทียมที่เราจะเจอค่ะ
หนึ่งเคนะฮะ
เราคำนวณมาประมาณลบยี่สิบก็ไม่ได้เยอะมากลบยี่สิบองศาค่ะ
ยี่สิบ องศาอ่า แล้วก็ความร้อนได้ถึง
อันนี้บวก ห้าสิบ
ห้าสิบ
แต่ว่าสำหรับสเปคของเครื่องนะคะ อันนี้ได้บวกลบร้อยกว่าองศาเลยค่ะ
อืม อ่าโอเค นี่ก็คือทดสอบเรื่องสุญญากาศ สภาพสุญญากาศกับความร้อนเนาะอุณหภูมิอุณหภูมินะครับ
ใช่ค่ะอุณหภูมิความร้อนค่ะ
อ่ะ ต่อมาครับ
ค่ะ ในเครื่องที่สองนะคะ เป็นเครื่อง thermal cycling นะคะ เครื่องทดสอบเป็นอุณหภูมิเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอุณหภูมิที่ใช่ค่ะ
อย่างเดียวก่อน
จะเป็นอุณหภูมิอย่างเดียว
อือฮึ
แต่ว่าในการทดสอบจริงๆนะคะ เราจะไม่ได้แค่ร้อนแล้วไปเย็น ในการทดสอบจริงเนี่ย เราจะมีการวนลูปหลายครั้ง เพราะว่าเวลาดาวเทียมโคจรรอบโลกนะคะ
อือฮึ
ก็จะเจอดวงอาทิตย์ แล้วก็อยู่ด้านมืดด้านสว่าง มันก็จะร้อนเย็นร้อนเย็นไปเรื่อยๆ ดังนั้น
อื
thermal cycling ก็จะทดสอบอย่างน้อยสามลูปหกลูปอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ก็คือร้อนเย็นร้อนเย็นสลับกัน
อือฮึ ให้ให้เหมือนสภาพจริงที่อยู่บนอวกาศเนาะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นในเนี้ยเขียนว่าลบยี่สิบห้าองศาเซลเซียสถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสเลย
ใช่ค่ะ ก็ในสำหรับ chamber อันนี้สำหรับ capacity ของเครื่องแต่ว่าสำหรับเครื่อง
อืม
ที แว็ก เนี่ยจะได้เยอะกว่าเนื่องจากอะไร
อืมอืม
เนื่องจากไม่มีอากาศพอไม่มีอากาศเนี่ยก็จะสามารถทำให้ไม่มีการนำความร้อน
อืม อ่า นี่เรามาดูเทียบกันจัดๆว่า ธีออส สอง ตัวจริงประมาณขนาดนี้เนาะ
ไซส์นี้ค่ะ
จริงๆเราไม่มีโอกาสไปตัวตัวจริงอยู่แล้ว
ไปดูตัวจริง
เราก็เอาตัวปลอมนี่แหละ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็ไซส์ประมาณคนยืนนะคนสูงนิดนึงค่ะ
อือฮึ อืม ครับ
ก็หนักประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลกรัม
สี่ร้อย กว่ากิโลกรัมนะครับ นี่คือ ธีออส สอง หน้าตานะครับ
เครื่องทดสอบเครื่องที่สามนะคะ เป็นเครื่องทดสอบการสั่นสะเทือน จะเห็นว่าเวลาก่อนที่จะนำส่งดาวเทียมนะคะ เวลาดาวเทียมเนี่ยถูกติดตั้งไปในจรวดหรือหรือ rocket
อ่าตรงสั่นสะเทือนเยอะที่สุดตอนที่ร้อน
ใช่ค่ะตอนที่จุดระเบิดและการปล่อยแต่ละ step ของของการนำส่ง
ที่จุดระเบิด อือฮึ
ทีนี้การทดสอบก็จะมีทั้งสองแกนเลยก็คือด้านบนก็จะเป็นแกนสมมติว่าแนวตั้งแต่ว่าเวลาทดสอบในดาวเทียมออกแบบมาเนี่ยมีจุดยึดติดแค่จุดเดียว
อือฮึ
ดังนั้นจะไป test จุดที่ในอีกแกนหนึ่งอะค่ะ คือในการสั่นสะเทือนมันไม่ใช่แค่แรงเดียวนะ มันจะมีจากทางด้านซ้ายขวาใช่ค่ะ
ด้านข้างนอก อ่า อ่าอ่า
ก็คือทั้งสั่นด้านบนแล้วก็ด้านข้าง ดังนั้นก็จะมีแนวนอนด้วย แต่เราก็จะย้ายดาวเทียมมาตั้งตรงนี้แทน
อือฮึ
แล้วก็ move เครื่องจะสามารถหมุนได้มายึด slip table แทนค่ะ
อยากให้เห็นว่านี่หน้าตาสั่นยังไงก็ดูภาพจำลองนะจำลองหน้าตาเป็นประมาณนี้
แต่ใช่จะสั่นแบบนี้ ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ เครื่องสุดท้ายนะคะก็เป็นเครื่องทดสอบอ่า mass property ก็อธิบายไปก็จะมีหลักๆสามค่าด้วยกัน
เป็นมวลมวลของดาวเทียม
จุดใช่ค่ะจะเป็นจุดศูนย์กลางมวลก็คือซี
จุด อือฮึ
จี นะคะ แล้วก็จะมี moment of inertia ก็คือแล้วก็มี product of inertia ค่ะ เวลาดาวเทียมเคลื่อนที่นะคะ เราต้องการควบคุมให้ดาวเทียมหันไปในทิศทางที่เราต้องการ ทีนี้ในดาวเทียมเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่ควบคุมการทรงตัวเนี่ยก็คือเป็น actuator เนี่ยเช่น reaction wheel แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า
อือฮึ
wheel มีสี่ล้อจะหมุนล้อไหนน้ำหนักเท่าไหร่จริงๆ คือการที่เรารู้จุดศูนย์กลางของมวล มันก็จะนำไปคำนวณเป็นค่าตั้งต้นในการจะ
อือฮึ
control ดาวเทียม
ตอนหมุนเขาเรียกหมุนเหมือนหมุนกล้องไปมุมไหนอะไรนี่เขาเรียกว่าวิวเนาะอ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือถึงแม้ดาวเทียมปกติอาจจะมา point มาที่โลกอยู่แล้ว แต่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายจุดเดิม
อืม
หรือดาวเทียมไม่ได้มีเส้นวงโคจรตำแหน่งเดิมเป๊ะๆ
อืม อ่า อ่า
ดังนั้นเราต้อง เอียงตัวสักเล็กน้อย
อ่า อ่านี่สำหรับพวกที่เขาเรียกว่าควบคุมการ
การทรงตัวของตัวของ
การทรงตัวหรือการการเคลื่อนที่ของดาวเทียมเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ เรากลับมานิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมหรือคนผู้ชมทางบ้านจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราลงทุนกับโครงการ ธีออส-2 ไปตั้งประมาณ เจ็ดพัน ล้านเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะนอกจากที่เราสามารถสร้างดาวเทียมได้เราสร้างเอ่อเขาเรียกว่าทรัพยากรบุคคลนักวิทยาศาสตร์ทางด้านดาวเทียมที่เราสามารถประกอบดาวเทียมได้จริงๆแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้อีกไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเราไม่ได้เสียเงินเพื่อการนั้นโดยเฉพาะอยู่ละจริงๆแล้วเราสามารถมีธุรกิจดาวเทียมที่เขาพูดถึงมันคืออะไรแล้วก็ไอ้คลีนรูมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรในอนาคตเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะจริงๆณปัจจุบันนะคะคือนอกจากการทดสอบดาวเทียม ธีออส สอง เอแล้วนะคะก็มีจริงๆมีทั้งบริษัทที่อยู่ในประเทศที่ติดต่อมาแล้วก็เคยดำเนินการทดสอบไปแล้วด้วยเช่นการทดสอบการสั่นสะเทือน
อือฮึ อือฮึ อืม เราได้เงินเขาด้วยใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าทำฟรีนะ
ใช่ค่ะจริง แต่ว่า ใช่ค่ะก็อันนี้คือภายในประเทศก็คือเพื่อผลักดันแล้วก็มีกำลังติดต่อมาอีกดวงที่กำลังจะใกล้ๆส่งอันนี้ค่ะทีนี้
อ่า เอาประมาณว่าประเทศไหนก็ตามที่อยากจะส่งดาวเทียมเขาไม่มีคลีนรูมไม่มีไอ้เขาเรียกสถานีทดสอบอ่ะเขาก็มาให้เรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใน
มาจ้างเราว่าง่ายๆ
ใช่ค่ะในระดับเอ่อเรียกว่าในระดับอาเซียนนะคะก็จะมีหลายประเทศติดต่อมา
อ่า อือฮึ อ่า
ยกตัวอย่างได้เลยไม่ว่าจะเป็นอาจจะยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์หรือแม้แต่ประเทศเวียดนามอะไรเงี้ยค่ะก็มีติดต่อมา
อือฮึ อืม พอเราฟังอย่างนี้เรารู้สึกภูมิใจเนาะลึกๆว่าเราประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในไหนไม่ใช่หนึ่งในตองอูแล้วพอตองอูมันอยู่แถวเนี้ยเราต้องหนึ่งในอาเซียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งในอาเซียนค่ะก็คือ
เออตองอูอยู่แถวไหนรู้ปะไม่รู้
<laughs> ค่ะ ก็จริงๆก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันว่าที่จะมี ยกระดับประเทศไทยนะคะให้สามารถสร้างการแข่งขันได้ในระดับอาเซียนหรือในระดับนานาชาติค่ะ
อือฮึ และผมชอบคำหนึ่งของดร.ประกรณ์พูดว่าธุรกิจอวกาศมันเป็นยังไง
ถ้ามองในในมุมของคนคนใช้งานก่อนนะคะในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมีมีการใช้งานยกตัวอย่างเช่นการใช้
อือฮึ
อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมหรือการนำทางต่างๆอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่ามี
อืม
demand ที่มากขึ้นเรื่อยๆทีนี้สำหรับในธุรกิจอวกาศเลยเนี่ยอาจจะครอบคลุม
อืม
คือเนื่องจากมีการใช้งานเยอะขึ้น
อือฮึ
ดังนั้นเทคโนโลยีด้านนี้กำลังพัฒนาเป็นที่
เป็นที่กำลังเป็นที่ต้องการของคนในภูมิภาคหรือของโลกเนาะ
สนใจใน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเรามาดูตัวจำลองของ ธีออส-2 ไปละแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงว่า ธีออส สอง เอ ที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็ Clean Room หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวติดตามชมกันครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณซูเปอร์นะครับนี่ที่เราคุยกันว่าไอ้ไอ้ ธีออส-2 หรือ ธีออส สอง เอ นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันจริงๆว่าไอ้ดาวเทียม ธีออส สอง เอ ซึ่งตอนนี้เป็น อยู่ที่ประเทศไทยแล้วเนาะคุณซุปเปอร์เนาะแล้วก็มาดูจริงๆว่าดาวเทียมที่เขาพูดถึงเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับข้างหลังเรานี่เป็นอะไรนะครับคุณซุปเปอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ ข้างหลังนะคะเป็นห้อง คลีนรูม นะคะ ห้อง คลีน รูม
clean room ก็คือห้องสะอาดนะเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
clean room ในห้องผ่าตัดอะไรเงี้ยเนาะแต่นี่คือ
ใช่ค่ะ
clean room ที่เราเพื่อไม่อยากให้มีอะไรนะฝุ่น
ฝุ่นค่ะ
อ่ะฮะมันสำคัญยังไงครับเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับดาวเทียม
ค่ะ ค่ะ ก็คือในการประกอบดาวเทียมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีฝุ่นเข้าไปอะค่ะ คือฝุ่นจุดเล็กๆเลยอะค่ะ เวลาดาวเทียมอยู่สูงจากโลก ห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ เวลาลงมาที่ ถ่ายภาพลงมาที่โลกเนี่ย จะกลายเป็นแบบอาจจะบังทั้งจังหวัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นฝุ่น
อ๋อฝุ่นเล็กๆเนี่ยนะอ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าระยะทางไกลมากค่ะ ห้าร้อยกิโลเมตรค่ะ
อ่าฮะ เอาแล้วเวลาเราอยู่ clean room จริงก็จริงแต่ว่าสุดท้ายตอนเราจะแพ็คขึ้นไปอะไรเงี้ยมันต้องมีการทำความสะอาดอะไรอีกไหม
ค่ะ จะมีอีกหลายๆ step เอ่อจริงๆใน
หลายเจ็บ
ในการแพ็ค ในการขนย้ายค่ะ แล้วก็ถึงได้มี
อืม
transit case ก็คือจะมี เอ่อ กล่องใส่ แล้วก็มีการรักษาทั้งอุณหภูมิฝุ่นทั้งหมดตลอดจนไปถึง
อ่า
launch site ที่ launch site ก็จะเป็น clean room อีกเหมือนกัน
อ่า อย่างอย่างที่เราคุยกันเนาะว่าดาวโครงการ ธีออส สอง เนาะ ธีออส สอง เนี่ยเรามีดาวเทียมสองดวงใช่ไหมมี
ค่ะ
ธีออส สอง กับ ธีออสสองเอนะ
สองเอค่ะ
ธีออส สอง นี้เราเขาเรียกว่าประดิษฐ์หรือประกอบหรือไปสร้างที่
ฝรั่งเศสใช่ค่ะ
ฝรั่งเศสนะครับ ธีออส สอง เอ นี่เราไปสร้างที่อังกฤษ
ใช่ค่ะ
แล้วพอสร้างเสร็จแล้วเราก็นำมาที่
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยนะครับ
ค่ะก็มาทดสอบที่อาคารแห่งนี้ค่ะอาจารย์
อ่า นี่คืออาคารแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบ ธีออส สอง โดยเฉพาะเลย สอง เอ โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นมาในประเทศไทยก็ได้แต่ที่เราเอามาเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากสร้าง
สร้างกำลังคนในการ
อืม
ในด้านเทคโนโลยีอวกาศค่ะ
อ่าอนาคตซึ่งเราจะมีแผนว่าเราจะสามารถสร้างดาวเทียมของเราเองได้เป็น ธีออส สาม ธีออส สี่ ก็แล้วแต่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าคราวนี้ ธีออส สอง เป็นยังไงครับ
สำหรับ ธีออส สอง เอ นะคะก็คือว่ามีในในโครงการเนี่ยได้ส่งวิศวกรนะคะ
อือฮึ
ทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะคะไป
ยี่สิบสองคน
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบตั้งแต่แรกเริ่มเขียน แคดทั้งหมดเลยหนึ่ง
ซูเปอร์ก็เป็นนักวิศ ก็เรียกวิศวกรดาวเทียมหนึ่งในนั้นอ่า
หนึ่งในนั้นใช่ค่ะอาจารย์ก็ตัวสเปอร์เองเนี่ยก็ไป อยู่ที่ประเทศอังกฤษมาเป็นระยะเวลาสองปีก็คือประกอบ
อือ โอ้ไปอยู่ไปอยู่ที่นู่นสองปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะสองปีคือตั้งแต่ขั้นตอนดีไซน์แรกเริ่มนะคะ
อืม
แล้วก็ประกอบอุปกรณ์ทีละชิ้นทดสอบในระดับโมดูลก่อนที่จะมาเป็นดาวเทียม
อือฮึ อืมอืมอืม
แล้วก็ทุกๆ subsystem เลยค่ะ ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเป็นวิศวกร
จริงๆแล้วเราสามารถเรียกว่าเนี่ยซูเปอร์เป็นวิศวกรดาวเทียมแรกแรกของชุดแรกของเมืองไทยได้เนาะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นเราก็ไม่มีวิศวกรดาวเทียมเนาะ
อ่าค่ะอาจจะมีแต่อาจจะเป็นในภารกิจอื่นๆค่ะจะเป็นชุด
อ่าแต่นี่คือที่เราไปสัมผัสการตั้งแต่การสร้างการอะไรเนาะ
แต่ ค่ะตั้งแต่แรก
แล้วสุดท้ายเราก็ยก ธีออส สอง เอมาอยู่ในประเทศไทยอ่า
กลับมาที่ไทย ใช่ค่ะ
พอมาถึงประเทศไทยแล้วทำไงทำกับทำอะไรกับเขาบ้างครับ
ค่ะพอมาถึงที่ประเทศไทยนะคะ อย่างแรกพอมาถึงปุ๊บก็จะมีการทดสอบฟังก์ชันก่อนว่าในการขนย้ายเนี่ย
อืม
อุปกรณ์ไม่ได้ได้รับการ
กระทบกระเทือน
กระทบกระเทือนทั้งหมด
อ่า
อันนี้คือในขั้นแรกหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการทดสอบ เขาเรียกว่าเป็นทดสอบ environment ทั้งหมดนะคะเป็นสภาวะจำลองในทุกๆสถานการณ์เลยนะคะ
อืม อย่างเช่นว่าความร้อนเป็นยังไงในอวกาศนะแล้วก็
สั่นสะเทือนอ่าใช่ค่ะ เริ่มต้นก็จะเป็นการสั่นสะเทือนก่อน
สั่นสะเทือนก่อนเลยอ่า
ค่ะ vibration ก่อนเวลาที่จะ
ว่าชิ้นส่วนจะหลุดไม่หลุดอะไรเงี้ยนะ
ก็เวลาที่จะต้องไปที่launch site นะคะ ก็คือจรวดเนาะจะ
อ่า มันจะแรงอ๋อมันแรงคือตอนขึ้นนี่แหละอ่าอ่า
แรงมากเวลา ปลด step ใช่ค่ะปลดแต่ละ step หรือแรง G ต่างๆเนี่ยก็มีการทดสอบก่อนว่าดาวเทียมเราเนี่ยเมื่อนำส่งเนี่ยไม่เสียหายระหว่างนำส่ง
อืมอืม
หลังจากนั้นก็จะเป็นการทดสอบแรงจุดศูนย์กลางมวลนะคะ หรือว่า
อือฮึ
เป็นเกี่ยวกับ mass property ต่างๆหลังจากนั้นถึงเราก็มีการทดสอบ
อือฮึ
สภาวะแวดล้อมด้านอุณหภูมิ
อือฮึ
รวมถึงสุญญากาศด้วยค่ะ
อืม
ก็คืออุณหภูมิบวกลบเยอะๆใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์พวกเขาเรียกสุญญากาศพวกแรงดันพวกสั่นสะเทือนอะไรอยู่ที่นี่หมด
เป็น T-Vac ใช่ค่ะเป็น Thermal Vacuum Chamber ใช่ค่ะ
เลย อ่า
ทั้งหมดอยู่ที่นี่ค่ะ
เขาเขาเรียกสร้างเสร็จแล้วตั้งแต่อยู่ที่อังกฤษ
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเสร็จแล้วเพียงแต่ว่าขั้นตอนการทดสอบมาอยู่ที่ไทยนี่แหละเรื่องเรื่องเรื่องพวกสั่นสะเทือนเรื่องของอากาศเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
condition ต่างๆ
ใช่ค่ะก็คือการทดสอบเนี่ยมีมีประโยชน์สองฝั่งก็คือว่าดาวเทียมเนี่ยมีการ
อ่าฮะ อือฮึ
confirm โดยวิศวกรด้วยรวม รวมถึง ทดสอบ Facility ในประเทศไทยว่าสามารถทดสอบและได้รับการยอมรับ
อืม อืม
จาก
แสดงว่าอนาคตเราก็ Facility ตรงนี้เราสามารถไปรับทดสอบดาวเทียมของต่างประเทศก็ได้เรารับจ้างได้เลยหา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็มีติดต่อมาหลายที่เหมือนกันค่ะอาจารย์
อ่าไม่ไม่ใช่ว่าสูญเสียเงินในการสร้างอย่างเดียวเนาะจริงๆเราสามารถทำเขาเรียกทำรายได้ให้กับประเทศแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
สร้างประสบการณ์เนาะให้นักวิทยาศาสตร์ไทยในอุปกรณ์ตรงนี้มีอะไรบ้างครับอย่างเช่น
ใช่ค่ะ ค่ะ อย่างเช่นอุปกรณ์ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ ก็จะเป็น Thermal Vacuum Chamber ก็อย่างที่บอกว่านอกจากทดสอบอุณหภูมิแล้วเนี่ยยังเป็นสภาวะสุญญากาศด้วย
อือฮึ อ่าทดสอบอุณหภูมิและสภาพสุญญากาศ
ค่ะ อุณหภูมิที่ร้อนก็คือลบยี่สิบ บวกห้าสิบ อันนี้คือ
เซลเซียสหรือฟาเซลเซียส
อ่าอันนี้เซลเซียสค่ะจริงๆในอวกาศอาจจะเจอเยอะกว่านี้
อ่าฮะ
แต่ว่าในช่วงที่เราได้คำนวณมาแล้วเนี่ยของดาวเทียมของเราจะรักษา
อืม อืม
อุณหภูมิอยู่ประมาณนี้ค่ะ
อืมฮึ
ตู้ที่สองก็จะเป็น chamber อย่างเดียว เป็นกล่องสีเงิน
สีเงินเงิน
ใช่ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิอย่างเดียวทีนี้อุณหภูมิมีความจำเป็นเหมือนกันว่าในการในการทดสอบแต่ละ
อ่า อืม
step นะในแต่ละระดับเนี่ยค่ะ
อืม
เราจะทดสอบอ่าอุณหภูมิไปก่อน
อืม
แล้วไป T-Vac สุดท้าย เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่อนข้างสูง ถ้าเราเป็น T-Vac เพราะว่าต้องใช้แก๊สในการทำให้เป็นอุณหภูมิติดลบ
เอาเหรอ
แล้วก็การดึงอากาศออกห้องตรงกลางนะคะ ที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมจะเป็น clean room เหมือนกันค่ะ
เออเราเห็นบล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้นะเป็น clean room ที่สะอาดกว่า clean room ใหญ่นี้อีกเขาเรียกว่ากรองฝุ่นได้ละเอียดขึ้น
อาจจะ ใช่ค่ะก็จริงๆเหมาะสำหรับการประกอบกล้อง
อ่า อือฮึ
กล้องที่เป็นการถ่ายภาพอะค่ะ จะเป็นกล้องดาวเทียมเนี่ยในการประกอบเลนส์ต่างๆนะ
แล้ว แล้วเราใช้ประกอบจริงด้วยไหมอยู่ในนี้
จริงๆสำหรับดวงนี้อันนี้ไม่ได้ใช้แต่ว่าใช้แต่ว่ามีประกอบดวงที่เป็นเป็นโมเดลจำลองอีกโมเดลอื่นๆนะคะที่เป็นตัว
ประกอบมาเสร็จแล้วอืม อืม
เอส คิว เอ็มเพื่อ
อืม
Verify อุปกรณ์ทั้งหมดก่อนที่จะเอาดาวเทียมจริงมา test
อืมคล้ายๆอุปกรณ์ที่อยู่ใน
ก็เลย
ธีออส สอง เอ ก็เราก็มาลองลองทำอยู่ในครั้งแรกละ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเน้นไปที่โครงสร้างอาจจะเห็นโมเดลตรงกลางอะค่ะที่เป็นโมเดลสีอลูมิเนียมนะคะ
อืม ตัวตัวตรงกลางเนี่ยนะอ่าฮะ
อันนี้คือ structure จริงไซส์จริงกับ ธีออส สอง เอ เลย คือเราได้ลายเส้นมาด้วยแล้วเราก็เลยเริ่มจากการทำ
อืม อืม
structure ก่อน แต่ทีนี้ก็จะมีบาง
อืม
part ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เหมือนเช่นอย่างที่กล่าวไปว่ามีการพัฒนาเองในไทย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์จ่ายไฟ
อ่า คือเรามีจริงๆเราไม่ได้เขาเรียกว่านำเข้า
หรือว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีประมาณสัก
ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถผลิตในไทยเนาะอ่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าในในในสำหรับ ธีออส สอง เอ อาจจะไปทางด้าน โครงสร้างเป็นหลักแต่ว่าในอนาคตหรือดวงถัดไปก็จะมีหลาย
อือฮึ
part ที่ผลิตเอง
อือฮึ
ทางด้านขวามือก็จะเป็นเครื่องทดสอบ Mass Property นะคะ สีเหลืองกับแล้วก็มีสีดำเป็นถาดตรงกลาง เครื่องทดสอบ Mass Property เนี่ยเวลาดาวเทียมเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่าจุดศูนย์กลางของมันอยู่ตรงไหน เพราะว่า เอ โอ ซี เอส เนี่ยจะเป็นคน สั่งการให้อุปกรณ์ที่เป็นตัว reaction wheel หรือ actuator เนี่ยหมุนในทิศทางที่เราต้องการเพื่อควบคุมดาวเทียม
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้น
อืม
เราจำเป็นต้องรู้ว่าจุดศูนย์กลางของมวลอยู่ตรงไหน
อือฮึ
เพื่อที่จะได้ออกแรงออกคำสั่งถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสนใจถามนิดนึง คลีนรูม
ได้ค่ะ
เนี่ยในอาเซียนมีไหมหรือว่ามีเฉพาะในไทย
มี
Facility แบบเนี้ย
มีหลายๆประเทศ แต่ว่าอาจถ้าใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นไทยนะตอนนี้
ตอนนี้ใหญ่ที่สุดละคือทันสมัยที่สุดละคิดว่าเนาะแสดงว่านี้เราถือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดถึงเทคโนโลยีเรื่องอวกาศเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็ไม่ไม่น้อยหน้าใครเนาะในแถวนี้เราเริ่มเราเริ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเริ่มมาสักเท่าไหร่ละเทคโนโลยีอวกาศเราเนี่ย
จริงๆ ถ้านับตั้งแต่ ธีออส สอง ไอธีออส
อืมทีออสหนึ่ง
หนึ่งนะคะนั่นก็คือ สิบห้า ปีที่แล้วแต่จริงๆก่อนหน้า
สิบห้าปีที่แล้ว
ธีออส หนึ่ง อาจจะมีดาวเทียมดวงอื่นๆ อีก ไม่ว่าจะเป็นที่ที่เป็นการส่งทีมทีม
อือฮึ อือฮึ
อาจารย์มหาวิทยาลัยไปในก่อนหน้านั้นนะคะตั้งแต่ปี
อือฮึ โอเค
สองพัน
อืม
รวมถึงดาวเทียม CubeSat เล็กๆ จริงๆเป้เองก็เริ่มพัฒนาดาวเทียมเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียน
ซูเปอร์มา GISTDA กี่ปีละ
ตอนนี้ปัจจุบันปีที่หกแล้วค่ะ
โอ้นี่
กำลังจะครบหกปีค่ะ
หกปีก็ได้เป็นอันนี้แล้วนะแบบเห็นกับ ธีออส สอง เป็นเขาเรียกว่าเป็น
เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มยังไม่มีค่ะ
เป็น อืม
จนเริ่มสร้างและสร้างเสร็จ
ภูมิใจเนาะหรือตื่นเต้นนะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะซูเปอร์เขาเรียกนักอว
ภูมิใจค่ะอาจารย์ นัก
นักวิทยาศาสตร์ดาวเทียมเนาะ
มหาวิศวกรดาวเทียม
คนแรกๆของไทยเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณซูเปอร์มากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์